สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ พบพ้อกับหมอลำทำเกษตรอีกแล้วจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกหญ้าในป่ายาง เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พิกัดอยู่บ้านนาเจริญ ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นแปลงยางพาราของคุณวิเชียร จำปาเทพ ที่หมอลำทำเกษตร เคยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง 1 เดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวมาเบิ่งความคืบหน้าการเจริญเติบโตของหญ้าซิกแนวในป่ายาง ว่าระยะเวลา 1 เดือนผ่านไป หญ้าเพิ่นออกผลผลิตให้งัวได้กินหลายน้อยส่ำใด หญ้าพันธุ์นี้เป็นหญ้าที่มักเจริญเติบโตในพื้นที่ที่แฉะ มีน้ำท่วมขังเล็กน้อย แล้วก็เป็นหญ้าที่มักความชุ่มชื้นพอสมควร จั่งเหมาะสำหรับอีกหนึ่งทางเลือกในการปลูกในป่ายาง เพราะเขาสามารถเจริญเติบโตได้ในที่ที่แสงแดดบ่เพียงพอปานใดก็ได้คือเก่าค่ะพี่น้อง สาเหตุที่เพิ่นได้นำหญ้าซิกแนวมาปลูกในป่ายาง ก็คือแต่ก่อนเพิ่นเคยปลูกหญ้ากินนี่สีม่วง ปลูกไว้กลางเดิ่น แล้วก็ให้งัวแทะเล็มกิน ผลปรากฏว่าหญ้าขึ้นบ่ทัน เฮ็ดให้งัวเฮากินหญ้าบ่อิ่ม ตกยามกลางคืนมามันก็ฮ้องส่งเสียงดัง คันแม่นคนเฮาก็สิแม่นกินข้าวบ่ค่อยอุ่นท้อง บ่อิ่มบ่เต็มนี่ล่ะพี่น้อง จั่งได้มีการปลูกหญ้าซิกแนวในป่ายาง เพื่อลดต้นทุน แล้วก็เพื่อกระชับเวลา ให้สัตว์เลี้ยงเฮาได้กินอาหารแบบเต็มที่ เฮาสิสังเกตเห็นว่า
ยำเป็นตาแซ่บ
ตั้งแต่เริ่มปลูกหญ้ามานี่ ยังบ่ทันถึง 2 เดือน งัวเฮาเริ่มมีสีสันที่เปลี่ยน กินหญ้าได้หลาย กินหญ้าได้เบิด แล้วงัวเฮาก็เป็นสิตะเปาะตะเปาะ กำลังสิอ้วนๆ ขึ้นมาแหน่แล้วค่ะพี่น้อง สืบเนื่องมาจากว่าเพิ่นได้กินหญ้าที่มีคุณภาพ เป็นหญ้าที่อ่อน เป็นหญ้าใหม่หญ้าสด แล้วก็เป็นหญ้าที่เฮาปลูกเอง โดยบ่มีสารเคมี ฝุ่นปุ๋ยที่ใส่ให้เพิ่นก็คือเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวแห้ง ปุ๋ยขี้ไก่แห้ง เฮาใส่ให้เพิ่นนี่ล่ะจ้ะ เจ้าของเพิ่นว่าแต่ตัดหญ้าออกได้มื้อหนึ่ง มื้อสองเพิ่นก็ฟ้าวเอาฝุ่นไปหว่าน เพื่อให้อาหารของหญ้า เขาก็สิได้ขึ้นไว เพราะหญ้าชนิดนี้เขาสิแตกขึ้นตามข้อ ถ้าเฮาให้ฝุ่นเขาดี ให้น้ำเขาดี ให้แบบสม่ำเสมอ เขาก็สิให้ผลผลิตแบบคุ้มค่าเลยทีเดียว การปลูกหญ้าซิกแนวจั่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้สำหรับพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่กำลังมองหาพันธุ์หญ้าที่สิปลูกไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าหญ้าพันธุ์นี้ระยะเวลาการปลูกบ่ทันถึง 1 เดือนก็สามารถตัดมาให้เป็นอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงได้แล้ว และการเจริญเติบโตของหญ้าชนิดนี้ก็ขึ้นได้ไว ขึ้นอยู่กับการให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเฮานำ คุณภาพของหญ้าถือได้ว่าเป็นหญ้าที่ให้ความเขียวความอ่อน แล้วก็เป็นหญ้าที่ขึ้นได้เร็ว การเจริญเติบโต การแผ่ก็แผ่เร็ว ตัดเทื่อแรกหนาส่ำหนึ่ง พอเฮาปล่อยไว้อีก มาตัดอีกรอบสอง เขาก็สิหนาขึ้นมาอีก จั่งเหมาะสำหรับพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัว พี่น้องเลี้ยงควาย แล้วก็เหมาะสำหรับพี่น้องผู้มีพื้นที่บ่หลาย ปลูกหญ้าจักไร่หนึ่ง เพื่อเป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยง ส่ำงัวห้าหกโต อยู่ได้แบบสบายเลยค่ะพี่น้อง หรือพี่น้องผู้ที่มีพื้นที่หลาย สิปลูกไว้เพื่อเป็นธุรกิจก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หญ้าพันธุ์นี้ขาดตลาด ตอนเฮาซื้อมาตกอยู่กิโลละ 5 บาท แต่ซุมื้อนี้เขาขายกันกิโลละ 7 บาทล่ะค่ะพี่น้อง แต่ข้อดีของหญ้าพันธุ์นี้คือถ้าเฮาได้ปลูกแล้วก็ปลูกเทื่อเดียว เหลือนั่นก็ถ้าเก็บเกี่ยวตลอดชาติเลยก็ว่าได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าหมอลำทำเกษตรสิมานำสาระดีๆ มาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าคือหลัง ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์ ผู้กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวค่อยพ้อกันในคลิปหน้า สวัสดีจ้า